สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ วันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2025 ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ตลาดคริปโตกันค่ะ ดูเผินๆเหมือนจะนิ่ง ๆ นะคะ แต่ว่าข้างในนี่มีเรื่องน่าสนใจเยอะเลย ทั้งเรื่องวาฬที่สู้กันอยู่ การขยับตัวของฝั่งยุโรป สถาบันใหญ่ ๆ แล้วก็มีสัญญาณจาก Altcoin กับ AI ด้วยค่ะ ที่เริ่มกลับมาคึกคัก
ใช่ครับ วันนี้ข้อมูลหลากหลายจริง ๆ ครับ มีทั้งสัญญาณบวกลบปนๆกันไปหมดเลย ต้องมาลองปะติดปะต่อกันดูครับว่าภาพรวมใหญ่ ๆ เนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราอยู่
เริ่มกันที่เรื่องวาฬก่อนเลยนะคะ เหมือนมีความเห็นไม่ตรงกันเลย มีทั้งเก็บเพิ่ม ทั้งเหมือนจะเตรียมขาย
ชัดเจนเลยครับ ฝั่งหนึ่งที่เราจับตาคือวาฬ 100% win rate ที่เขามีประวัติเทรด long แม่น ๆ นะครับ ตอนนี้เขาก็ยังเดินหน้าเก็บเพิ่มเรื่อย ๆ นะครับ ทั้ง BTC ETH SOL เลย คือถึงแม้ราคาตอนนี้มันจะต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ยของเขาแล้วก็ตาม
อือหือ แสดงว่ายังเชื่อมั่นมาก
ใช่ครับ เหมือนยังไม่กลัวเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีอีกกลุ่มคือ Insider Whales ที่เราก็จับตาอยู่ กลุ่มนี้ยังทยอยโอน BTC เข้า Kraken ตลอดเลยครับ รวมๆแล้วใน 3 สัปดาห์นี้ก็6,500 BTC ได้แล้วครับ
ๆ อูเยอะนะคะ แบบนี้มันสัญญาณเตรียมขายหรือเปล่าคะ
ก็ส่วนใหญ่มองอย่างนั้นครับ เป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีแรงขายค่อยๆ กดตลาดลงมาได้
แล้วมีข่าววาฬ DeFi อีกที่ยอมขาย ETH ขาดทุนเพื่อลด leverage อันนี้ยิ่งทำให้ดูน่ากลัวไหมคะ
เป็นไปได้สูงครับ ว่าความผันผวนที่อาจจะเริ่มมีมากขึ้นเนี่ยทำให้คนที่มีความเสี่ยงสูงๆ โดยเฉพาะคนที่ใช้ leverage เยอะๆ เขาอาจจะต้องลดสถานะลงก่อน อาจจะกลัวโดน force sell หรือแค่ลดความเสี่ยงพอร์ตตัวเอง
อ๋อ ค่ะ ก็คือเริ่มมีคนกลัวจริง
ใช่ครับ สะท้อนว่าตลาดตอนนี้ก็มีความเปราะบางซ่อนอยู่เหมือนกัน
ขยับไปดูภาพใหญ่เรื่องกฎระเบียบบ้างนะคะ ฝั่งยุโรปมีข่าวใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ เรื่อง EU หรือสหภาพยุโรปกำลังมีแผนจะรวมศูนย์อำนาจกำกับดูแลพวก Crypto Exchange ทั่วยุโรปเลยนะครับ ให้ไปอยู่ที่หน่วยงานกลางอย่าง ESMM ดูแลโดยตรง
จริงเหรอคะ แล้วประเทศสมาชิกว่าไงบ้างคะ
ประเทศใหญ่อย่างเยอรมนีฝรั่งเศสนี่หนุนเต็มที่เลยครับ แต่ก็มีเสียงกังวลจากประเทศที่แบบว่าอุตสาหกรรมคริปโตเขากำลังโตอย่างลักเซมเบิร์ก ไอร์แลนด์เขาก็กลัวผลกระทบกับธุรกิจในประเทศเขา
อืม ก็น่าสนใจนะคะ แสดงว่าคริปโตนี่กำลังจะถูกดึงเข้าไปในระบบการเงินหลักจริง ๆ แล้ว
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่ตลาดนอกสายตาอีกต่อไปแล้ว กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างการเงินจริง ๆ จัง
พอพูดถึงการเงิน สถาบันใหญ่ ๆ ก็ขยับเหมือนกัน อย่าง Mastercard นี่มีข่าวลือเรื่องดีลใหญ่
ๆ มีกระแสข่าวมาแรงเลยครับว่า Mastercard กำลังเจรจาจะซื้อ Zero Hash
Zero Hash นี่คือ
เป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานด้านคริปโตครับ มูลค่าดีลนี้อาจจะสูงถึง15,000ถึง20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะคะ เป้าหมายคืออะไรคะเนี่ย
เป้าหมายชัดเจนครับ คือเขาต้องการเสริมแกร่งเรื่อง stablecoin settlement หรือการชำระดุลด้วย stablecoin แล้วก็เรื่อง tokenization API
คือการแปลงสินทรัพย์เป็นโทเค็นดิจิทัลคล้ายๆ กับที่วีซ่าเคยทำกับ Circle ก่อนหน้านี้ครับ มันคือการแย่งชิงพื้นที่ในโครงสร้างพื้นฐานการเงินยุคใหม่กันเลย
ไม่ใช่แค่ฝั่งตะวันตกนะคะ ฝั่งเอเชียก็คึกคัก
ใช่ครับ ฮ่องกงก็กำลังเร่งเรื่อง RWA หรือ Real World Assets การเอาสินทรัพย์จริง ๆ มาทำเป็นโทเค็น ส่วนญี่ปุ่นก็พัฒนาเรื่องการชำระเงินข้ามพรมแดนด้วย Stablecoin อันนี้ก็ท้าทายระบบเดิม ๆ อย่าง SWIFT เลย
อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ AI กับคริปโต เห็นว่า CZ มีไอเดียใหม่ ๆ ด้วย
ใช่ครับ เป็นแนวคิดที่แบบว่าน่าสนใจมาก CZ หรือแชงเพงซาวเขาเสนอไอเดีย AI ผู้ช่วยผู้พิพากษา
อืม AI ช่วยผู้พิพากษาเลยเหรอคะ
ครับ คือให้ AI เนี่ยสามารถวิเคราะห์พวกข้อมูลกฎหมาย คำตัดสินคดีเก่าๆ เพื่อช่วยเสนอแนะแนวทางให้ศาลให้ทนายได้ แถมบอกด้วยว่าพร้อมสนับสนุนทุนวิจัยเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ว้าว แสดงว่ามอง AI ไปไกลกว่าแค่แชทบอทแล้วนะคะ อาจจะเข้ามามีบทบาทในระบบยุติธรรมจริง ๆ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ
กลับมาที่ตลาดออคอยกันบ้างค่ะ เหมือนจะเริ่มฟื้นตัวมีสีสันขึ้นมา
ใช่เลยครับ Dogecoin นี่พุ่งแรงมากกว่า 29%ทะลุ 81 ดอลลาร์ไปแล้ว Market Cap ก็เกินพันล้านดอลลาร์
โอ้โห
แล้วก็พวกเหรียญมีมในฝั่งโซโลนาก็เด้งขึ้นมาหลายตัวเลยครับ สัญญาณแบบนี้ก็อาจจะตีความได้ว่า ความกล้าเสี่ยง หรือที่เรียกว่า risk on sentiment มันเริ่มกลับมาในตลาดแล้ว นักลงทุนเริ่มมองหาสินทรัพย์ที่เสี่ยงขึ้น แต่ผลตอบแทนสูงขึ้น
ค่ะ แล้วภาพรวมสินทรัพย์หลักอย่าง BTC ETH SOL ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ มาดูทีละตัวนะครับ BTC ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 117,426 ดอลลาร์ ก็ยังอยู่ในช่วงพักฐาน วาฬกลุ่มที่ว่าเขาก็ยังถือ long อยู่ แต่แนวรับสำคัญที่ต้องจับตาคือแถวๆ 18,000 ดอลลาร์ครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็มีโอกาสไปต่อที่แนวต้าน 112,300 ดอลลาร์ ถึง 116,000 ดอลลาร์
ค่ะ แล้ว ETH ล่ะคะ
ETH อยู่ที่ 3,901 ดอลลาร์ วาฬก็ยังถือ long เหมือนกัน แนวรับสำคัญอยู่ที่ 3,780 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าราคามันลงมาทดสอบแถวนี้ก็น่าสนใจสะสมครับ แนวต้านก็ 4,060 ดอลลาร์กับ 4,250 ครับ
ส่วน SOL คะ
SOL ที่ 186.94 ดอลลาร์ ตัวนี้ยังดูแข็งแกร่งนะครับ ได้แรงหนุนจาก Ecosystem ของเขาเอง แล้วก็มีวาฬถืออยู่ด้วย แนวรับ 179 ดอลลาร์ แนวต้าน 195 ดอลลาร์ กับ 205 ดอลลาร์ครับ กลยุทธ์ก็อาจจะถือยาวหรือทยอยซื้อเพิ่ม หรือ DCA ครับ
แล้วทองคำล่ะคะ เห็นว่าร่วงลงมา
ใช่ครับ ทองคำ1,043 ดอลลาร์ ปรับตัวลงมา อันนี้ก็อาจจะสนับสนุนมุมมองที่ว่าเงินกำลังไหลออกจากสินทรัพย์ปลอดภัย กลับเข้ามาสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ Altcoin เริ่มฟื้นตัวที่เราคุยกันไปครับ
ฟังดูแล้วตลาดตอนนี้มีหลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ทั้งเกมสั้นๆ ของวาฬ การวางโครงสร้างระยะยาวของสถาบัน กฎระเบียบ แล้วก็สัญญาณความคึกคักที่กลับมาในเอาคอย
ใช่ครับ ประเด็นที่น่าคิดต่อ หรืออาจจะฝากเป็นการบ้านคือว่า ความขัดแย้งกันระหว่างพฤติกรรมของวาฬบางกลุ่มที่ดูเหมือนจะเล่นสั้น เก็งกำไร กับการเคลื่อนไหวของสถาบัน หน่วยงานกำกับดูแล ที่มองภาพยาว วางโครงสร้าง สุดท้ายแล้ว อะไรจะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักจริง ๆ ที่จะกำหนดทิศทางตลาดคริปโตต่อไปจากนี้
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ข้อมูลเชิงลึกจาก Crypto News ก็มีประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญๆในโลกคริปโตกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ